ถือไป ครับสวัสดีครับผม TC Channel ครับ มาแล้วนะครับ โอ้ BM ของใครเอ่ย ขี่มาแต่
ผมไปจองรถ
ทะเบียนกท6904นะครับ
แล้วมาวันไหนหมอหนุ่มบอกว่าไม่บอกวันมาแบบสะพายสะพายหมอหนุ่มบอก BM รออยู่
5กก6904
พอเห็นปุ๊บโอ้แม่เจ้าสงสัยเลยว่า BM ต้องเป็นหมอหนุ่มกันหมอหนุ่มใช่หรือเปล่า หมอหนุ่มใช่โอ้ยหมอหนุ่มแน่นอนเลยแต่หมอหนุ่มไม่บอกสีนะคะ วันที่หมอหนุ่มบอกว่าสั่ง
อ้าวหมอหนุ่ม
เห็นสีไม่แดงนะคะ
อ๋อไม่แดงไม่แดง
ตัวนี้ขั้นใหม่
ออกอีกแล้วคันใหม่อีกแล้ว
คันนี้มาใหม่นะคะมาใหม่แล้ว
โอ้โห
ป๋าหนุ่ม
คันนี้เท่าไหร่หมอหนุ่ม
BMW เลย
อะไรคันนี้ชื่อว่ายังไงชื่อ
พอประมาณครับ
เป็นรถอะไรคันนี้น่ะ
ฮะ
เป็นรถอะไร
รถ BM
เอา BM อีกแล้วเหรอ
BM ก็โอเคเนาะ
เอา
แล้ว BM นี่
ครับ
เครื่องเดิมๆหรือว่าเครื่องยังไง
เครื่องยกใหม่เป็นเครื่องของเจครับ
โอ้เห็นหมอหนุ่มบอกว่าเป็นเครื่อง 2J
สีใหม่บอกคะคันเก่าแล้วไปทำสีใหม่บอก
ก็ไม่ได้ทำก็เปลี่ยนใหม่เลย
คนละคัน
เปลี่ยนใหม่ครับ
เมื่อกี้วิ่งถึงไหนหมอหนุ่มเมื่อกี้
ไปเขาวงอ้อมไปอ้อมมาอ้อมมา100 กว่าโลนะ
ระวังน้ำแห้งอีกนะน้ำแห้งหรือยังดูน้ำหรือยัง
อันนั้นเขาดูเกว่าความร้อนไม่เป็นไรครับ
อ๋อ
วันนั้นไม่ดูว่าไปเลยนะได้พลาดเลยครับ
แต่คันนี้ได้ยินข่าวว่าลงเครื่องมาใหม่นะ
ลงเครื่องใหม่เมื่อกี้
2JJ
หมอหนุ่มไม่ต้องหลงป่าแล้วใช่ไหมครับตะกี้
เมื่อกี้เหยียบไปประมาณเกือบ200ก็โอเคอยู่เนาะแต่ว่าต้องดูกฎหมายด้วยนะว่าถนนเขาให้เหยียบเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
เขาเหยียบ90ครับ
90นะ
ไม่เหยียบทำไม200ครับ
ก็ลองเครื่องเจครับเครื่องเจนะ
ด้านในหรูอยู่เออดีเนาะหมอหนุ่มข้างใน
เปิดแล้ว
ไม่เหยียบแค่90แค่เหยียบ200เลยครับ
เปิดได้เลยครับ
ไฮโลนะครับผมมา
โอ้โหเกียร์ออโต้นะครับผมบอยน้องเกียร์ออโต้นะครับผม
ก็เหยียบมันก่อนเมื่อกี้ลงมา8
ดูข้างในนะครับ
ตามไม่ทัน
เป็นเกียร์ออโต้นะครับนี่
แต่คันนี้มันนิ่ง
ข้างในบุเป็นลายไม้เนาะ
น้องนะคะป้าจะไปนะคะอ๋อเบนบาต่อยค่ะเบนบาต่อยนะคะ
ออกหน่อยเออใช่ใช่มันเครื่องไม่น่าจะขายสมรรถนะมันดีอยู่ผมยอม
หมอหนุ่มมาเลยครับ
มาก่อนนะครับ
หมอหนุ่มที่เห็นทุกคันนี่จะเป็นสีน้ำเงินแต่รถจะเป็นสีแดงครับสีแดง
ครับ
ไม่รู้
เมื่อกี้ลงขี้เรียนให้ดูเป็นไงอ่ะยังขึ้นได้ยังไม่ติดใต้ท้องอะไรที่ขับไปลองดูเมื่อกี้ว่ามันโอเคอยู่นะครับ
ไปเอา
ก็ไปลองรถดู
รถ
ได้จะไปไหมอ่ะ
โอ้ยออส
ไป
ขี่รถผู้เฒ่ามาทำไม
ครับ
ขี่รถผู้เฒ่ามาทำไม
จะอยู่ได้กี่เดือนนะสีแดง
รถเอามาเมื่อไหร่นี่หมอหนุ่ม
รถมาเมื่อคืนตอนเที่ยงคืนครับ
เหรอถึงค่อยกลับไปไม่ยัง
เมื่อกี้ก็ไปลองตามที่มันเป็นขี้เลนอย่างเงี้ยขี้ลองให้ดูเมื่อกี้เนี้ยพอเบรกตึ๊กอยู่เลยใช่ไหมเบรกนิดเดียวเองนะเบรกนิดเดียวเองเร่งนิดเดียวเองพูดโอ้โหเพราะว่าลงเครื่องใหม่เลยใหม่หมดเลยครับแล้วก็จะไปทำสี
หมอหนุ่ม
ก็บอกไม่ต้องไปทำแล้วปล่อยแบบผุพังอย่างนี้เลย
หมอหนุ่ม
ครับ
เครื่องมันดีก็ปล่อยเลยไม่ต้องทำสี
ดึงแม็ก
2.5 ล้าน
ยอมรับว่ารถมันหนักจริงนะหนักจริงเลย
3.5 ล้านเลยคันนี้
คันนี้ซื้อมาแพงไหมหมอหนุ่ม
ก็
อย่างหรูเลยนะครับ
บอกราคาได้ไหม
เพราะว่ามันยกเครื่องใหม่เรื่อยๆเลยมันหลายเรื่องนะครับ
ครับผม
เรื่อยๆนะคะ
เอานะครับผมเอาแบบหรูๆนะครับผมมา
อย่าบอกนะว่าเอามาขาย
ไม่ได้ขาย
แล้วหมอหนุ่มมีกำไรก็ขายใช่ไหมหมอหนุ่ม
เมื่อกี้ไปลงตามขี้โคลนท้องไร่ท้องนามารถมันก็ไม่ติดหลมแล้วมันก็สูงพอประมาณพอดีเลยเมื่อกี้ก็ลงตรงนั้นให้ดูเลยนะว่าจะมีใครร้องไหม
ดีใจกับหมอหนุ่มด้วยนะคะ ได้รถเบนซ์ BMW แล้ว BMW แล้วนะคะ
ดีใจด้วยนะคะ เดี๋ยวพาให้ดูรอบๆนะคะ
ไป
นัดกันเมื่อคืนแล้วครับ
เดี๋ยวจะพาพี่อ้อมก็ไปซื้อของหน่อย
ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรสักอย่างว่าจะนัดกันเมื่อคืนเนี่ยว่ารถใครมามีทะเบียนนี่มาจอดอยู่ตรงลานผมก็งงนะครับผมว่าจะนัดกันว่าจะทำอะไรกันพรุ่งนี้
พวงมาลัยล็อกครับ
คนแรกที่จะพานั่งคือวีออสซันเพราะว่า
คนแรกที่ได้นั่งคนแรกที่จะได้นั่งคือวีออสหมอหนุ่ม
สตาร์ทเครื่องไม่ใช่เหรอมันถึง
เสียงเครื่อง
อย่างเงี้ยสมมติใช่ไหมเราหักเล่นมันจะล็อกเลย
ไปนั่งเล่นแล้ว
จะล็อกเลยนะ
ผม
เราต้อง
เมื่อคืนนี้ผมก็ตื่นนะผมนอนตรงเปล
ได้
แล้วพอรู้
เข้ามาเดินมาหาครับ
ยูทูบเบอร์ท่านไหนจะได้ขึ้นรถหมอหนุ่มเป็นคนแรกนะคะมาลุ้นกันนะคะ
ไม่ได้ขึ้นแล้วเรา
ลอง
กลัวหมอหนุ่ม
เอาไปลงที่โคนนั่งเที่ยวแล้ว
สมรรถนะมันดีเยี่ยมนะขนาดลงดินไปมันยังโอเคยังไม่ปัดได้เลยเบรกเจ๊กเลย
เมื่อกี้ใช่ไหม
เมื่อกี้ก็เลยลองว่านักข่าวเขาลงยังไงเราก็ลงแบบนั้นมั่งไอ้ที่เมื่อวานจำได้ใช่ไหมเขาลงแบบนั้นเราก็เลยเอาลองเลยลงปึ๊กไปเลยดูความรู้สึกมันเป็นยังไง
อย่าไปลองคนเดียวที่อื่น
พอรู้สึกแล้วว่ามันจมดิน
ต้องมีเพื่อนนะ
เมื่อกี้ก็เลยลองอ่ะมันก็ขึ้นได้แสดงว่าดอกยางดีอยู่
พี่ออสบอกแล้วว่าจะไปลองคนเดียวที่ทุ่งนานะ
ไป
ลองแถวนี้ยังมีวีออสคอยช่วยดันนะ
ทีเนี้ยผมจะมีปัญหาแล้วต้องไปล้างล้อไม่น่าลงไปให้โชว์ดูเล่นเลยเนอะเดี๋ยวฝนตกมันเดี๋ยวเราวิ่งก็ดินเขาออกเองครับใช่ไหมครับพี่เพราะอยู่นี่ล้อมันต้องมีดินนะพี่เคลือบเอาไว้เคลือบไว้
มันชนบทไง
ชนบท
มัน แถวนี้มันเป็นดินเหนียวไง
พี่ออสจะไปตอนไหนครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงมารอนึงเดี๋ยวไปเอาผ้าซักเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวมา
ครับ
เขาให้ลำตั้งแต่เมื่อวานไม่ลำแล้วเนาะ
เราเมื่อวานมันมืดแล้ว
เลขทะเบียนวันนี้ก็ยังไม่ได้ลำ04
ไม่แน่พี่ออส
6904นะคะกรุงเทพมหานคร
เดี๋ยว เสือพาไปมาถาม
รอรุ้นคลิปหน้านะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตอนต่อไป
ก็ถือว่า
ที่ตลาดน้อยบ้านลุงพลจ้า
แล้วคิดว่าคันนี้จะอยู่ได้นานเท่าไหร่เนี่ยหมอหนุ่ม <laughs> ต้องถามระยะเวลาก่อน
เอาฝากไล่เด้อพี่ต้ออันใหม่ก่อนน้ำแน่แล้วกับข้าวต่อก่อนนะคะหมาจะกินของแล้ว เอาเผื่อหมาลุยของค่อยเอาจะเบิ่งให้ค่อยนี่เด้อพวกหมาก็ยังไม่ได้
หมอหนุ่มยังไม่ให้คำตอบนะครับ เพราะว่า <laughs> ยังไม่แน่ถ้าใครให้ราคาดีๆ ก็จะขาย
ไม่แน่พี่ไม่แน่ ดีๆไม่แน่อุ้ยแต่แอร์เย็นพี่แอร์เย็นหนาวเลยเนาะ
เย็นเฉียบเลยใช่ไหม
เย็นเฉียบครับ แต่อาทิตย์เดียวพี่ปึ๊บ
เอ้า รถคันนี้เขามาส่งตอนไหน
เที่ยงคืนครับตอนนี้
โอ้โหมีหน้า ไม่มีใครได้ถ่ายเลยตอนเที่ยงคืน
เวลาเที่ยงคืนแปลกว่ะ
ช่วงหมาหอนไม่ดีพี่
ที่มาพอดี
ผมก็เลยขำกับรถคันนี้นะไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้พี่ว่ามันแรงเลยนะ
จบมาตอน
อย่างแล้วแอร์มันหนาวเกินคาดอีก แล้ววิ่งเขาลงเขาว่าแม้มันเกาะถนนดีดีเยี่ยมจริงๆนะผม
เบรกตึ๊ดเลยเนาะ
สมคำกับไอ้นี่นะเขาเรียกอะไรเรียกตัวนี้ใช่ไหม สมเลยสมคำเขา ลงขี้เรียนก็ลองแล้วโอเคเลยพอลงตามนักข่าว เมื่อกี้ก็ลองเบรกให้ดูจึ๊กเลยไหมอยู่ปึ๊กเลยมันไม่มีสไลด์ใช่ไหมอยู่แบบปึ๊กเลยครับ
รถคันนี้ไปยังไงมาไงคะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ